ก็สวัสดีแฟนเพจ วิเศษศักดิ์ Property ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม บ้านของโครงการเรื่อยมานะครับ วันนี้จะ พามาดูการรีวิวบ้าน ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเป็นบ้านของ โครงการเองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เคยประกาศ มาแล้วเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำตลาด ส่วนวันนี้นะครับ ก็ พาพวกเราแฟนเพจทุกท่านที่สนใจบ้านที่อยากจะมีบ้านที่จังหวัดหนองบัวลำพู ที่มีพื้นที่กลางเมือง หนองบัวลำพูนะครับ ตอนนี้ โครงการนำมาลดราคานะครับ ให้เข้ากับ สถานการณ์โควิด ซึ่งตอนนี้ ลูกค้าที่ต้องการบ้านหลังใหญ่ แต่ว่ากำลังซื้อไม่มาก ตอนนี้โครงการจัดให้นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยราคาประเมิน สี่ล้านกว่าบาทนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา อันนี้เป็นบริเวณนะครับ ถ่ายให้ดู บ้านหลังนี้อยู่กลางเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเลยนะครับ ขับรถออกไปปากซอยนี้ก็เป็นเจมาร์ทนะครับ ไปตลาด สดของจังหวัดหนองบัวลำพู ขับรถสองนาทีก็ถึงครับ ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมาก นะครับ บ้านหลังนี้ประวัตินะครับ แต่ก่อนเคยเป็นจวนผู้ว่ามาก่อนนะครับ นี่ครับ บ้านจะแต่งออกแนวสไตล์อังกฤษนะครับ สร้างแบบสไตล์อังกฤษ เนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา มี สี่ห้องนอนนะครับ สาม สามห้องน้ำ บ้านพร้อมอยู่เลยนะครับ วันนี้โครงการนำมาจัดโปรนะครับ ภายในเดือนนี้นะครับ อันนี้เป็นราคาเก่า นะครับ ให้พวกเราได้เห็นเลยว่าโครงการ ขายราคาถูกจริงนะ เนื้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวา หายากนะครับ พื้นที่เยอะขนาดนี้ แล้วก็ทำเลขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยว พาไปชมทั้งหมด อันนี้ เป็นด้านข้างนะครับ พื้นที่เหลือเยอะมาก นะครับ เป็นด้านข้างของบ้าน ส่วนด้านหลังนี้จะเป็นแฟลตตำรวจนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย แผ่นข้างหน้าให้ดูนะครับ เป็นเนื้อที่ทั้งหมดเลยครับ ด้านหน้ากว้างมาก แล้วก็ โครงการยังทำ เขาเรียกว่าทำพิเศษให้นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาเอง ก็คือโรงจอดรถนะครับ นะครับ จอดรถได้สามคัน หรือเรามีรถแค่สองคัน เราจะทำเป็นบ้านต่อเติมก็ได้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ หรือจะทำเป็นออฟฟิศก็ได้ไม่เป็นไร เพราะพื้นที่บ้านยังเหลืออีกเยอะ เดี๋ยวผมพาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ นี่ครับ บ้านทรงสวยมากนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างตัวนี้มองไปเป็นวิวภูเขานะครับนี่ครับ มองจากห้อง ชั้นบนเนี่ยเห็นวิวภูเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในนะ นี่ครับ บ้านสวยมาก อันนี้เป็นทางเข้านะครับ บ้านจะแถม มุ้งลวดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับเลี้ยวด้านขวามือ ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงใหญ่เลย นี่ครับ ก็จะมีไฟให้ นี่ครับ จะเป็นไฟซ่อนให้ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว พาไปดูห้องครัว ห้องครัวนี้จะใหญ่มากนะครับ ก็จะมี built-in ให้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นครัวฝรั่งให้เลยนะครับ แบบขนาดไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับเคาน์เตอร์ครัวด้านใน built-in ให้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับ มีที่วางช้อนให้ นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น นะครับ ที่วางตะแกรงให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์กลางให้นะไว้ล้างผลไม้หรือล้างอะไรก็แล้วแต่ เป็นครัวฝรั่งให้ มีไฟให้ นะครับ แล้วผมจะแพนให้ดูห้องครัวว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ขนาดนี้เลยนะครับนี่ครับ เนี่ย ใช้เป็น ห้องทานข้าวได้อีกสบาย ส่วนตรงนี้ที่กั้นไว้นี่ก็คือ เป็นที่ เอาไว้สำหรับซักผ้านะครับนี่ครับ มีปลั๊กไฟไว้ให้แล้วก็ต่อน้ำไว้ให้แล้วนะครับ ทำที่กั้นไว้สำหรับวางของนะครับตรงนี้ นี่ครับแผ่นให้ดู ครัวสวยมากนะครับแล้วก็กว้างมาก ลมถ่ายเทได้ดีนะครับด้านหลัง นี่ครับถ่ายจากด้านหลังมา พามาดูห้องด้านล่างนะครับ ตัวนี้ทำเป็นบิวอินให้หมดแล้วนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นห้องด้านล่างนะครับ ตรงนี้มีไฟหรี่ให้ด้วย ไฟสว่าง ในห้องโถงนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ อันนี้เป็นบันไดด้านบนนะครับ ครับ บันไดก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะ ดูด้านบน พอเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเป็นห้องนอน นะครับ ปูพื้นไวนิลลามิเนตนะครับ ตัวไวนิลนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้เป็นไฟหัวเตียงให้ด้วยนะครับนะครับ มีไฟหัวเตียงให้ด้วย ไฟส่องสว่าง ไวนิลลามิเนตนะครับ คุณสมบัติก็คือ กันความร้อนได้ดีนะครับ โดนน้ำแล้วก็ไม่ผุ นะครับ อันนี้คือข้อดี แล้วเป็นเทคโนโลยีใหม่นะที่ครับ ที่เขานำมาใช้ มีไฟบันไดให้นะครับ นี่ครับ ไฟส่องสว่าง ตัวนี้เป็นห้องน้ำด้านบนนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำทำสวยมากนะครับ นี่ครับ คือโครงการทำเสร็จนี้ก็คือยังไม่ได้มีใครเข้ามาอยู่ ขายแบบสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก๊อกก็ใช้อย่างดี สุขภัณฑ์ใช้อย่างดีไปเลยครับ ครับ แล้วก็มีราวตากผ้าให้กระจกให้พร้อม อันนี้เป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ด้านบน ห้องนอนนี้ก็จะมองไป ก็จะเห็นวิวเขานะครับ เนี่ยอันนี้คือถ่ายจากห้องนอน เห็นวิวเขา อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ห้องนี้ ก็มีไฟหัวเตียงให้ด้วยเหมือนเดิมนะครับ ปลั๊กไฟให้เรียบร้อย พาไปดูห้อง master นะครับ ตัวนี้เป็นห้อง master ก็จะมี กระจกให้อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะให้ดูมี เขาเรียกให้ดูมันกว้างขึ้นนะ มีประตูให้สองด้าน ด้านนี้ก็มองไปเห็นภูเขาด้วยเหมือนกันนะครับ วิวดีมาก ทั้งๆที่เป็นบ้านกลางเมืองนะครับเนี่ย มีไฟหัวเตียงให้แล้วก็มีไฟ ซ่อนให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นเป็นประมาณนี้เลยเป็นไฟซ่อนให้ ไฟซ่อนฝ้าให้ในห้องนอนนะครับ สวย นี่ครับ ไฟซ่อนฝ้า และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้อง master ก็จะเป็น ห้องน้ำในตัว สุขภัณฑ์ก็จะได้แบบนี้เลยครับ ชักโครกแบบสวยๆแบบนี้ เคาน์เตอร์ให้แบบนี้ นี่ครับ กระจกกั้นให้นะครับ แยกเปียกให้ สวยแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือห้อง master พื้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ถ่ายจาก ห้องนอน master ก็จะมี terrace ให้ ด้านนอก ตอนเช้าๆก็อาจจะออกมาสูดอากาศ รับอากาศนะครับ มองไปเห็นเพื่อนบ้าน หนองบัวลำพูนี่อากาศดีครับตอนเช้าๆเพราะว่าใกล้เขา นะครับ จากภูเขานี่อากาศก็จะลงมาก็จะเย็นสบาย เป็นจังหวัดที่ใกล้เขามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นห้องน้ำที่ถ่ายไปแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็น แชนเดเลีย ไฟส่องสว่างให้ นี่ครับพื้น บันได บ้านสวยมากครับทำไว้สวยมากเลยครับ แต่ว่า ราคาขาย ก็ถูกมากเช่นกัน ตอนนี้ทางโครงการจัดลดราคาให้ จากสามแสน สามล้านเก้านะครับโทษที นะครับ ลดมาอีกล้านหนึ่งเลยครับ บ้านหลังนี้ราคาประเมินสี่ล้านกว่านะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox มา หรือโทรมาได้เลยนะครับ เข้านัดชมบ้านตัวอย่างได้ ราคานี้ซื้อจริงขายจริงนะครับ ภายในเดือนนี้เท่านั้น นี่ครับ พื้นที่เหลือๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา บ้านทรงสไตล์อังกฤษนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดี กู้ เอาไปเลยครับเงินล้านนะครับซื้อบ้านแถมเงินล้าน นี่ครับ แถวบริเวณหน้าโครงการนะครับ สงบเงียบเป็น ไพรเวท มากนะครับ ราคานี้ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ พามาดูด้านหน้า บ้านสวยมากเลยนะครับ เป็น ไพรเวท ชุมชนก็ดี ใกล้แฟลตตำรวจนะความปลอดภัยสูง แบบนี้เลยครับบ้าน บ้านพื้นที่เยอะขนาดนี้ แต่งเยอะขนาดนี้นะครับ ทรงสวยแบบนี้หายากนะครับในเมืองจังหวัดหนองบัว ฉะนั้นลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาได้ หรือโทรมาก็ได้นะครับ ขอรีวิวบ้านไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ